โอเคนะครับผมก็สวัสดีสวีดาคุณผู้ชมทางบ้านทางภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฉียงใต้เฉียงโตทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าทำไมผมถึงหายไปประมาณ สาม อาทิตย์เลยนะครับ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ที่ผมลองนับดูนะฮะ ก็เพิ่งกลับมาลงคลิปได้วันสองวันนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบ แถลงการนะครับ ไม่ถึงกับแถลงการนะครับ อันนั้นมันยิ่งใหญ่ไปครับสำหรับช่องเล็กๆอย่างนี้นะครับ ก็ ผมก็แค่หายไปช่วงนี้คือทำโปรเจกต์จบนะครับ กับทางมหาวิทยาลัยของผมนะครับ เพราะว่าผมอยู่ปีสี่แล้วนะครับ แล้วก็ ผมก็ได้ย้ายบ้านด้วยนะครับ ได้ ย้ายบ้านกลับมาอยู่กับพ่อแม่นะครับ แล้วก็ ก็ไปเรียนใบขับขี่ เรียนขับรถนะครับ ให้ทำใบขับขี่นะครับ ก็เลยแบบ คือช่วงนี้แบบ ยุ่งมากๆเลยครับ ก็เลยห่างหายจากการทำคลิปลงคลิปวิดีโอ การแคสเกม การทำนู่นทำนี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะกลับมาทำเหมือนเดิมนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ยัง ทำโปรเจกต์จบกับทางมหาลัยอยู่นะครับ ก็จะมีบางวันนะครับที่ ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ผมสัญญาว่าจะ พยายามลงคลิปให้ได้ทุกวันแบบ ที่เคยทำปกติเลยนะครับ ก็ ฝากติดตามก็ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้ไว้ถ้าใครอยากให้ทำอะไรก็สามารถ คอมเมนต์ได้นะครับ หรือว่า อยากถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ผมจะมาตอบนะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับ สามพัน ซับ ผมจะทำ q&a นะครับ ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ โอเคนะครับ ว่าฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ไปเจอกันนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เออเฮ้อ